โรงเรียนวัดช้างข้าม ประชาช้างข้าม ตั้งอยู่เลขที่ 3 หมู่ 5 ตำบลช้างข้าม อำเภอนายอาม จังหวัดจันทบุรี ปัจจุบันมีข้าราชการครูจำนวน 9 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน ภายใต้การบริหารงานของนางวลัยลักษณ์ ไผ่พงษ์
น้ำเงินขาวชูป้องลมสมสง่า วชข เพาะปัญญาวิชาการล้ำ ศึกษาดีกิจกรรมเด่นเน้นคุณธรรม เป็นผู้นำความรู้คู่ชุมชน เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ โรงเรียนวัดช้างข้ามขอนำเสนอ แบบรายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการนิเทศภายในสถานศึกษา ประจำปี 2567 เรื่อง การนิเทศภายในสถานศึกษาในรูปแบบพี่เลี้ยง Mentoring ด้วยรูปแบบการบริหารช้างข้ามโมเดล โดยใช้วงจรคุณภาพ PDVR เพื่อยกระดับการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ค่ะ โรงเรียนวัดช้างข้ามมีความขาดแคลนครูผู้สอน ครูสอนไม่ถนัดในรายวิชาที่ไม่ตรงกับสาขาวิชาเอก ครูวิชาเอกอย่างหนึ่งไปสอนอีกวิชาหนึ่ง และในปัจจุบันได้มีแพลตฟอร์มคลังสื่ออิเล็กทรอนิกส์ OBEC Content Center ที่ครอบคลุมการจัดการเรียนการสอน ตามแผนการจัดการเรียนรู้ใหม่แบบ Active Learning มาช่วยจัดการเรียนการสอนเพื่อแก้ปัญหา โดยในการจัดการเรียนการสอนนั้น ครูจะเป็นผู้คอยกำกับติดตาม และเตรียมการสอนร่วมกับนักเรียน เตรียมสื่ออุปกรณ์ให้สอดคล้องกับชั่วโมงเรียนและกิจกรรมต่างๆ ที่จะใช้ทำการเรียนการสอนในชั่วโมงนั้น แต่ประสิทธิภาพและคุณภาพของการจัดการศึกษาในโรงเรียน ยังไม่เป็นไปตามเป้าหมาย จากเหตุผลดังกล่าวที่กล่าวมาข้างต้น โรงเรียนวัดช้างข้ามจึงได้พัฒนาสถานศึกษา ด้วยการนิเทศภายในสถานศึกษาในรูปแบบดังกล่าว วัตถุประสงค์และเป้าหมาย เพื่อพัฒนาสถานศึกษาด้วยการนิเทศภายในสถานศึกษาในรูปแบบพี่เลี้ยง Mentoring ด้วยรูปแบบการบริหารช้างข้ามโมเดล โดยใช้วงจรคุณภาพ PDVR เพื่อยกระดับการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียนค่ะ กระบวนการหรือขั้นตอนการนิเทศภายในสถานศึกษา มีขั้นตอนโดยสรุปได้ดังนี้ค่ะ ขั้นที่ 1 P Plan ขั้นวางแผนค่ะ ขั้นที่ 2 Do ขั้นปฏิบัติการนะคะ ก็คือการออกแบบการจัดการเรียนรู้ ขั้นที่ 3 Visit Class คือขั้นเยี่ยมชั้นเรียนหรือการนิเทศภายในสถานศึกษาค่ะ และขั้นที่ 4 ค่ะ Reflect คือขั้นสะท้อนผลการปฏิบัติการค่ะ ผลสัมฤทธิ์ของการดำเนินงาน คุณภาพสถานศึกษา Smart School ในที่นี้หมายถึงสภาพแวดล้อมภายในและภายนอกของโรงเรียน มีบรรยากาศสิ่งแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการจัดการศึกษา และมีสังคมที่ดีของการอยู่ร่วมกันใน 5 ตัวชี้วัดก็คือ 1. มีการจัดภูมิทัศน์ให้สะอาดร่มรื่นและเป็นระเบียบ 2. อาคารสถานที่สะอาด สวยงาม อากาศสดชื่น 3. ค่ะ อาคารเรียน อาคารประกอบมีความแข็งแรงปลอดภัย 4. บรรยากาศอบอุ่นและส่งเสริมให้นักเรียนอยากมาโรงเรียนมากขึ้น และ 5. มีการจัดสถานที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน ผู้บริหารสถานศึกษา Smart Director เป็นผลการพัฒนาสถานศึกษาของโรงเรียนวัดช้างข้าม ด้านความเป็นผู้นำทางวิชาการของผู้บริหาร ซึ่งหมายถึงผู้ที่มีความสามารถสนับสนุนการศึกษา ซึ่งเป็นผู้ทำหน้าที่ให้บริการหรือปฏิบัติงานเกี่ยวเนื่องกับการจัดกระบวนการเรียนการสอน การนิเทศ การบริหารสถานศึกษา และปฏิบัติงานอื่น ๆ ในสถานศึกษา คุณภาพครู Smart Teacher เป็นผลของการพัฒนาสถานศึกษา ด้านรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน คือ 1. มีความรู้ความเข้าใจเรื่องการจัดการเรียนรู้โดยใช้แพลตฟอร์มคลังสื่ออิเล็กทรอนิกส์ OBEC Content Center และ 2. มีความสามารถในการจัดการเรียนรู้อยู่ในระดับดีขึ้นไปค่ะ
โรงเรียนวัดช้างข้ามมีรูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ คณะครูมีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนรู้ที่เกิดประสิทธิภาพ และได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น และเข้าร่วมการแข่งขันในการประกวดแข่งขันทักษะทางวิชาการและเวทีอื่น ๆ จนได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติค่ะ